สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสอนเชื่อมกล้องวงจรปิดแอป WIODO รุ่น โฟร์ เค เอช หก นะคะ เปิดใช้งานครั้งแรกนะคะ ต้องเสียบปลั๊กกล้องก่อน คลิปนี้มีวิธีเชื่อมทั้งหมด สอง วิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งคือแบบสแกน วิธีที่สองคือแบบ เอ พี Hotspot นะคะ เปิดใช้งานครั้งแรกเสียบปลั๊กแล้วรอกล้องหมุนค่ะ พอกล้องหมุนเสร็จนะคะ ให้ทำการกดรีเซ็ตกล้อง
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
กดรีเซ็ตกล้องทุกครั้งก่อนการเชื่อมต่อนะคะ ถ้ากล้องออฟไลน์ กล้องหลุด หรือว่ามีปัญหาให้กดรีเซ็ตกล้องก่อนเชื่อมต่อทุกครั้งนะคะ ปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ข้างช่องใส่เมมการ์ดเสมอนะคะ กดค้าง สิบถึงสิบห้า วิค่ะ จนกว่าจะมีเสียงนะคะ
รีเซ็ตสำเร็จโปรดรอสักครู่
เมื่อรีเซ็ตเสร็จแล้ว
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
ให้รอกล้องหมุนอีกหนึ่งรอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เปิดมือถือเข้าแอป WIODO เชื่อม Wi-Fi บ้านสองจุดสี่จี
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือ
วิธีที่สอง เชื่อมแบบ Hotspot เอ พี กดเข้ามาในแอปนะคะ เชื่อมต่อ สองจุดสี่ จี เรียบร้อยแล้ว กดเครื่องหมายบวก กดสแกน
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
กดไม่พบรหัส คิว อาร์ กดอุปกรณ์ Wi-Fi กด Hotspot เอ พี กดยืนยัน และกดถัดไป เลือกเขตเวลาให้ถูกต้อง กดถัดไป กรอกรหัส Wi-Fi บ้านให้ถูกต้อง และกดถัดไป ถึงขั้นตอนนี้กดยกเลิกการเชื่อมต่อ
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
ตรงนี้จะขึ้น Wi-Fi บ้านของเราให้เปลี่ยนไปเชื่อม Wi-Fi กล้อง WIODO กดเลือก เสร็จแล้วให้กลับไปที่แอปและรอการเชื่อมต่อสักครู่
อุปกรณ์กำลังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโปรดรอสักครู่ การเชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จ เชื่อมต่อสำเร็จยินดีรับใช้
เรียบร้อยแล้วค่ะ